ยังไงเรื่องงานการส่งเสริมเกี่ยวกับสถานศึกษาปลอดภัยเนี่ย เป็นจุดยืนของเราอยู่แล้วนะคะ เนาะทีมงานทีมงานทุกคน ในนามของโรงเรียนก็ขอบพระคุณมากค่ะที่วันนี้
ค่ะวันนี้นะคะดิฉันนางสุนียิ้มย่องผู้อำนวยการสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกรุงเทพมหานครพื้นที่ห้านะคะได้มามอบเกียรติบัตรนะคะให้กับโรงเรียนสุรศักดิ์มนตรีซึ่งวัตถุประสงค์ของการดำเนินการจัดสถานศึกษาปลอดภัยนะคะก็มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการส่งเสริมและสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยให้กับสถานศึกษานะคะได้มีความตระหนักถึงความปลอดภัยในสถานศึกษาเป็นอย่างดีนะคะสิ่งที่ได้นะคะบุคลากรทางการศึกษานักเรียนแล้วก็ผู้ปกครองได้ได้มีจิตสำนึกแล้วก็มีวัฒนธรรมในเรื่องของความปลอดภัยสิ่งที่เราทำนะคะ รางวัลที่ได้เนี่ยผลผลที่จะเกิดขึ้นต่อไปนะคะก็จะทำให้ทุกคนนะคะได้เห็นความสำคัญในเรื่องความปลอดภัยในสถานศึกษาแล้วก็เป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะคะเพื่อในปัจจุบันนะคะเด็กเป็นอนาคตของชาติซึ่งถ้าได้มีจิตสำนึกในเรื่องต่างๆเหล่านี้ความปลอดภัยในสถานศึกษาก็จะส่งต่อไปยัง โอกาสต่อไปนะคะซึ่งทางกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเองก็ได้เห็นความสำคัญอันนี้ว่าในเรื่องของความปลอดภัยเป็นเรื่องสำคัญอย่างหนึ่งซึ่งเมื่อเด็กเติบใหญ่ไปนะคะเข้าไปในสถานประกอบกิจการแล้วในเรื่องของการทำงานที่ปลอดภัยก็จะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นเรื่องของการที่จะรักษาให้การทำงานที่มีความปลอดภัยขึ้นนะคะค่ะ
วันนี้เป็นวันที่ดีอีกวันหนึ่งนะคะที่โรงเรียนสุรศักดิ์มนตรีของเราได้พาโรงเรียนของเราเข้ารับการประเมินสถานศึกษาปลอดภัยประจำปี นะคะปีนี้เป็นปีที่สองค่ะ การเข้าร่วมโครงการครั้งนี้เราถือว่าเป็นการพาโรงเรียนของเราให้มีหน่วยงานข้างนอกมาการันตีมารับรองว่าเออโรงเรียนนี้มีวิธีการบริหารจัดการยังไงนะที่ทำให้เด็กๆเนี่ยได้รับความปลอดภัยคุณครูและผู้ปฏิบัติงานในสถานศึกษาทั้งหมดได้รับความปลอดภัย นั่นก็เพราะว่าเราทำแผนป้องกันภายใต้ตัวชี้วัดต่างๆที่ทางกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานได้กำหนดตัวชี้วัดหรือตัวบ่งชี้ไว้เราสามารถทำสำเร็จและ เราจะให้ทางกระทรวงแรงงานได้รับรองเราเป็นประจำทุกปีค่ะจึงอยากจะบอกไปยังสถานศึกษาทั่วประเทศไทยเลยนะคะการเป็นผู้บริหารสถานศึกษา เราช่วยกันพาให้คุณครูในโรงเรียนของเราและนักเรียนของโรงเรียนเรานะคะได้ทำกิจกรรมต่างๆที่เข้าถึงอย่างเข้าใจและพัฒนาโรงเรียนของเขาให้ปลอดภัยอยู่ตลอดเวลาในขณะเดียวกันนำความรู้และก็พฤติกรรมที่เขาได้ฝึกปฏิบัติที่สถานศึกษาเนี่ยส่งต่อไปถึงครอบครัว และเขาก็จะได้ความรู้ที่ฝึกปฏิบัติจากที่โรงเรียนนี้ทำให้ครอบครัวของเขาปลอดภัยไปด้วยเพราะกระบวนการของการรักษามาตรฐานความปลอดภัยนั้นมีสิ่งที่เป็นความสำคัญของชีวิตและทรัพย์สินที่เรามีอยู่นะคะรวมทั้งการร่วมมือกันในการรักษาผลประโยชน์ให้กับ ส่วนรวมและก็ส่วนตัวด้วยนะคะรวมถึงครอบครัวทั้งหมดเลย